หลังจากที่มีกระแสข่าวนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะสรุปชื่อตัวแทนพรรคลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้ค่ะ โดยมีรายชื่อแคนดิเดต 4 คนนะคะได้แก่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี นายปลอดประสบสุรัสวดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนายประภัสร์จงสงวน อดีตผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะ ทางด้านของนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่าพรรคนั้นยังไม่สรุปว่าจะส่งใครลงสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยขออย่าให้เชื่อมโยงว่าการที่นายกิติรัตน์มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตนั้นเป็นเพราะว่าพรรคต้องการหาตำแหน่งใหม่ให้กับนายกิติรัตน์หลังจากที่นายกิติรัตน์ต้องเผชิญปัญหาจากการโกหกสีขาวตัวเลขส่งออกค่ะ ส่วนทางด้านของนายปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีรายชื่อเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ยืนยันนะคะว่าการที่มีชื่อของตัวเองเป็นแคนดิเดตเพียงกระแสข่าวเท่านั้นแล้วก็ยังไม่มีความคิดในเรื่องนี้เนื่องจากว่าต้องการทำเรื่องการบริหารจัดการน้ำให้เสร็จก่อนทั้งนี้นายปลอดประสบก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะคะว่ามีแกนนำพรรคเข้ามาทาบทามให้ลงสมัครหรือไม่นอกจากนั้นค่ะยังเลี่ยงที่จะตอบคำถามถึงความพร้อมถ้าต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อลงสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
พอเห็นว่าเป็นความเสียหายระดับ 4 ในแม้แต่ป่า เหนือเราขึ้นไปนะฮะประมาณเพราะว่าใน Southeast Asia นี่นะครับมันก็น้ำท่วมในกันทุกประเทศแล้วถูกปล่อยออกมา ที่จริงมันก็ไม่ได้ถูกประชาชน ยัง เห็นผมมีประโยชน์ทำประโยชน์ได้ ในฐานะนักการเมืองเนี่ย ก็ต้อง เห็นอย่างนั้นตามประชาชนนะครับไม่ว่ามันจะเป็นตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นนี่ผมพูดรวมๆในหลักการนะสำหรับตัวผม ว่าผมไม่ควรจะไปเลือกเป็นโน้นเป็นนี้เป็นนั่นหรอกผมไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนั้น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราสังกัดพรรคการเมือง นะครับเราต้องฟังทุกอย่างต้องทำเพื่อส่วนรวมนะทั้งพรรคด้วยก็ทั้งประชาชนด้วย เพราะฉะนั้นที่พยายามถามผมเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้หรอก
ส่วนทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวมอบนโยบายในโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการเมืองให้กับสกสคและก็ผู้ประสานงานการเมืองในที่ประชุมสัมมนาค่ะว่าการทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครสกสคและก็ผู้ประสานงานทางการเมืองนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานเนื่องจากว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นนะคะมีประชาชนอาศัยอยู่มากแล้วก็มีความต้องการที่แตกต่างกันดังนั้นการจัดทำนโยบายที่ตอบโจทย์กับคนกรุงเทพมหานครจึงเป็นสิ่งสำคัญโดยต้องอาศัยสกสคผู้ประสานงานทางการเมืองเข้าไปทำงานอย่างใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่เพื่อสะท้อนปัญหาความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่มายังพรรคเพื่อวิเคราะห์เป็นนโยบายให้ตอบโจทย์ประชาชนมากที่สุดค่ะ นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยนะคะว่าพรรคจะคัดสรรบุคคลที่เหมาะสม มีความรู้ความสามารถเป็นตัวแทนของพรรคในการลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะพรรคก็พร้อมเปิดกว้างรับฟังทุกความคิดเห็น รวมไปถึงการเสนอชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เพราะว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็ผ่านงานทางการเมืองของกทมมาก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธกระแสข่าวที่ออกมาระบุว่าสนับสนุนนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีลงแข่งขันผู้ว่ากทมโดยทุกอย่างอยู่ที่มติของคณะกรรมการบริหารพรรคค่ะ